ผลอยหลับไปประมาณสักตีหนึ่งตีสองอะค่ะปรากฏว่าสะดุ้งเพราะว่ามีผู้ชายมานั่งค่อมเท้าเราอยู่ข้างตรงปลายเท้าเราอะ
ฮะ เราเก็บเงินทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่ฮะ
คิดเป็นเงินไทยพี่ได้ทั้งหมดประมาณล้านกว่าเราก็ทำจนไม่มีเวลาหยุดอยู่แล้วนะไม่มีเวลาแม้แต่จะหายใจคือนอนตื่นขึ้นมาขาไม่มีความรู้สึกปวดล้าวขึ้นมากระดูก
โอ้
หะกระดูกข้างหลัง
ค่ะ
ล้าวจนแบบน้ำตาร่วง ใจตอนนั้นคิดอย่างเดียวเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนี่คิดถึงบ้าน
ค่ะ
ไม่อยากได้อะไรแล้ว อยากกลับบ้านอย่างเดียว
อืม
เป็นสิ่งที่แปลกมากไอ้ที่เราจะเป็นจะตายที่ฮ่องกงพอเรามาถึงเท้าแตะสนามบินน่ะ โลกที่ว่ามันหายไปหมดเลยพี่จะสอนเด็กอยู่ตลอดว่า อาชีพของแม่บ้านเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์คุณจะต้องรักในอาชีพที่คุณทำแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุด
เป็นเจ้านายที่ พูดจาตรงไปตรงมา แล้วก็ชัดเจน
เป็นคนใจดีอะแต่ บางครั้งการพูดเขาจะดุ
และเห็นว่าตัวคุณฟ้าเองเนี่ยก็บอกว่ามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นว่าตอนนี้ได้มีโอกาสดูแลเจ้านายคนเก่า จากประเทศฮ่องกงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณแฮร์รี่ตังเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
ก็เรื่องราวบอกว่าเพราะว่าคือถึงแม้พี่ไม่ได้ทำงานกับนาย ไม่ได้ทำงานกับนายทั้งสองแต่ความรู้สึกผูกพันที่เราอยู่กับเขา
เพราะอยู่กับเขามาตั้ง16 ปี
โอ้โหแบบมันไม่ใช่น้อยๆนะคะคุณเปิ้ลเวลาเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่
ใช้เวลาอยู่กับเขากินนอนไปไหนเขาก็หนีบเราไปหมดเราก็ได้ไปเลี้ยงลูกให้เขาจนความผูกพันมันมี
นานมาก ค่ะ ค่ะ
คือหลังจากออกมาพี่ก็ยังคือติดต่อกับเขาสม่ำเสมอ
ค่ะ
มาเมืองไทยบางทีแกจะมาเที่ยวเมืองไทยมาเป็นกลุ่มเลยแกก็โทรศัพท์หาละอ้าว
อืม
ฟ้าไปเที่ยวกับฉันไหมฉันไปที่เสมิงนะก็คือขึ้นไปเที่ยวกับแกพาแกเที่ยวอะไรเงี้ยพี่ทำอย่างนี้บ่อยคืนนี้นี่คือความรู้สึกว่าตอนหลังมารู้สึกว่าตอนหลังที่พี่ออกมาประมาณอีกประมาณ
อืม ค่ะ
4-5 ปีอะนายผู้ชายเป็นโรคมะเร็งเขาเริ่มเป็นมะเร็งลำไส้นายไม่สบายพี่ก็โทรไปหาแกตลอดทีนี้ตอนหลังมาปีเนี้ย
อ๋อ
นายผู้หญิงก็โทรมาบอก ฟ้า เธอมาเยี่ยมนายผู้ชายหรือเปล่าเราก็รู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วเพราะว่าเราโทรถามตลอด
อืม เราก็เลยไปเยี่ยม
เราก็เลยตัดสินใจว่าต้นปีนี้ประมาณมกราวันที่8พี่ก็เดินทางไปฮ่องกงอีกครั้งหนึ่ง
คือที่ผ่านมานี่ใช่ไหมคะ
คือที่ผ่านมาก็คือไปบ้านหลังเดิมที่พี่เคยอยู่กับเขาไปเยี่ยมและสิ่งหนึ่งสิ่งที่ว่าเราดูแลเขาช่วง7วันที่เราไปอาทิตย์หนึ่งนายผู้หญิงเขาไปทำงานตลอดเพราะเขาต้องทำงานนายผู้ชายอยู่กับบ้านพี่ก็ต้องไปทำข้าวต้มให้เขากิน
เหมือนเดิมกลับไปทำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างกลับไปทำอาชีพเดิมที่เราแต่เราทำด้วยจิตสำนึกที่ว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อเขาตอนที่พี่ใกล้จะกลับเขาก็พูดเป็นภาษากวางตุ้งแล้วเขาบอกว่าถ้าหากฉันไม่อยู่เธอถ้าเกิดนายผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะไปอยู่กับเธอที่เมืองไทยนะถ้าเขากลับไปอยู่กับเธอที่เมืองไทยเธอดูแลเขาให้แทนฉันด้วยนะเธอดูแลเขาดีๆนะ
อ่าค่ะค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้พี่ก็เลยบอกว่าพี่ก็จับมือแกบอกว่าไม่เป็นไรนะทำใจให้สบายทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะดูแลเขาหลังจากพี่ไปเยี่ยมเขาวันที่8กลับมาประมาณวันที่10กว่าใน7วันนะนับ
สุด ค่ะ
ประมาณหลังจากนี้อีก2 อาทิตย์แกก็ไปคือเสียชีวิต
อ๋อเสียชีวิต